หนวบ หนวบ โอ้ ปลายังครับเนี่ย เออ เอา เอา สวัสดีครับผม ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็ขอโทษ FC นะครับ ขอโทษ FC เต็มนะครับผม ตี้น้าไม่ได้ลงคลิปนะครับ โทรศัพท์มันรวนครับผม โทรศัพท์มันรวน <laughs> นะครับ โทรศัพท์ราคาถูกนะครับเนาะ ตะกี้ก็ใส่เบ็ดไว้ครับ ใส่เบ็ดไว้ แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับเนาะ เมื่อกี้ฝนมันจะตกนะครับ ฝนมันจะตก น้าชิตเลยรีบใส่นะครับ เพราะมาค่ำเลยนะครับ เพราะน้าชิตเลิกงานมา 5 โมงนะครับ กว่าจะมา นี่หากินต่างถิ่นนะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวปาไปยามเบ็ดนะครับ ผมใส่ไว้ตั้งแต่ ครับ ฝนลงเม็ดอีกแล้วครับ ฝนลงเม็ดแหมแล้ว จะใดก็ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับ หื้อชาวพี่น้องตี้ว่าประสบผลอุทกภัยนะครับ น้ำท่วมนะครับผม น้าชิตก็บ่มีหยังนะครับเนาะ บ่มีหยังไปช่วยเหลือหรอก เพราะน้าชิตก็หาเช้ากินค่ำครับ หาแต่วันนี้เก็บบ่ปอแล้วครับ <laughs> ก็บ่ได้ว่ากันนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ ตอนนี้ก็ลุ้นนะครับ น้าชิตลุ้น บ่ใจ้ลุ้นป๋านะครับ ลุ้นว่าจะบันทึกวิดีโอได้ก่อนะครับ เพราะโทรศัพท์มันรวนนะครับ โทรศัพท์มันรวน อันนี้ให้หลานสาว ให้หลานสาวล้างข้อมูลแล้วครับ ล้างข้อมูลที่ไม่จำเป็นออก ดูว่ามันจะได้เปล่า เดี๋ยวไปดูปลานะครับ ครับ มาดูหลังแรกกันครับผม <coughs> ได้บ่ได้บ่ผม <laughs> หลังแรก นี่ น้าชิตเอากระดาษหมายครับ กระดาษทิ้งไว้นะครับ หมายจุดนะครับผม ปัดโต้ อยู่เหมือนเก่านะครับผม เนี่ย เห็นก็เห็นเขียดครับ อยู่เหมือนเก่าครับ มันบ่ดิ้นนะครับ หลังที่สองครับผม หลังที่สองห่างบ่เยอะครับผม ดูเบ็ดหน่อยดิ ครับ มีกระดาษครับผม ปัดโต้ หาย โอ้ ลืมเอาเขียดมาเตย เหลือแต่ขอ เดี๋ยวขึ้นมาเอาเขียดกันนะครับ โอ้ย หลังที่สามตี๋ครับ ตี๋เต็ม บ่ติดครับผม นี่ครับ ขอมันอยู่บนนี่แหละครับ มาหวันต้นไม้แล้วครับ โอ้ เดี๋ยวต้องใส่เหยื่อใหม่ครับผม ลองดูหลังต่อไปครับ นี่ใส่เหมียงน้ำบ้านะครับ โอ้ย ลื่น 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 เอ้ย มื่น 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 มื่นว่าลื่น ก็อันเดียวกันนะครับ โอ้ คันนี้เป็นจะใดครับ นี่ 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 หมายความว่าจะใด ลองดูนะครับ โอ้ย ข้างขี้โคหำเมาะ โอ้ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเหยื่อครับผม โอ้ย หลังนี้ก็เหยื่อหายแหมครับผม เหยื่อหาย เหยื่อหาย เดี๋ยวใส่ใหม่ครับ เหยื่อตี้ฮ้างครับ เหยื่อตี้ฮ้าง ฮ้างคือกระท่อมนะครับ <laughs> ภาษาบ้านผมเรียกว่าฮ้างนะครับเนาะ ภาษาอีสานก็เรียกว่าเถียงนานะครับผม เออ ฮ้างต้งนี่เนาะ บ้านผมฮ้องว่าฮ้างต้ง ครับ เดี๋ยวไปดูหลังอื่นครับ อันนี้เขียดอยู่เหมือนเก่านะครับผม <laughs> บ่ดีดเลย ครับ วันนี้เสียใจครับ บ่ได้ลงหื้อดูครับ ต๋อนใส่ครับ ตะกี้ฝนจะตกนะครับ เลยบ่ได้ใส่ ครับ ไปยามอีกหลังนะครับ เดี๋ยวดูกระดาษนะครับ <laughs> อ๋อ นี่อีกหลังหนึ่ง โอ้ เขียดเหมือนเดิมครับ โอ้ หนิมซิ่ง หนิมซิ่ง นี่นะ ฮะ ลุงเนตรว่าหนิมซิ่งนะนี่ ดักปิ้งเย็นไว้ ไปดูต่อไป โอ้ มาหลังนี้ก็ดักแซกแหมแล้ว วันนั้นผมมาใส่ก็ได้อยู่นะครับ แต่วันนี้ เอ๊ะ มันเป๋นจะไดนี่ แต่น้าก็ลุ้นนะครับ ลุ้น <laughs> ไม่ใช่ลุ้นป๋านะครับ ลุ้นว่าบันทึกวิดีโอได้ก่อนะครับผม เพราะน้าชิต โทรศัพท์มันความจ๋ำเต็มครับ โอ้ ลองหลังนี้ อู้ หลังนี้โกงคงโลก โอ้ โกงก่อนนี่ โกง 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 โอ้ย ลองดูนะ โอ้ย ขำขี้หญ้าแหมแล้ว โอ้ย ใส่ในนาข้าวก็บ่กิ๋นนะครับ บ้านผมบ่นิยมนะครับ บ้านนานะครับ เนี่ย เขียด นั่น น่าเล่นตั๋ว เอา ไปดูหลังครับ ใส่ในนาข้าวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตางบนครับ ไล่ตางบนครับ นาข้าวนี่ตึงบ่ได้กิ๋นแต๊นะครับ อู้ อู้ สายหวานจะได้ โอ้ มันเขียด เขียดโดดขึ้นไปแบบป๋าดีดนะครับ เหยื่อหายนะครับผม เดี๋ยวต้องมาใส่ครับ เดี๋ยวไปดูนาตางบนครับ บนนู่นนะครับ โอ้ บ่หมานเสียละมั้งวันนี้ โอ้ หากินแบบนี้ไม่ขึ้นเลย ทำบาปบ่ขึ้นครับ ลุงน้าชิตทำบาปบ่ขึ้น <laughs> โอ้ย อุตส่าห์รอ มันจะคืนหน้ามาได้นะครับ คืนวันก่อนครับ คืนวันก่อน เมื่อคืนไปหาเขียดครับ หาเขียดเพื่อมาเป็นเหยื่อนะครับผม ก็ได้อยู่สามตั๋วครับ แต่โทรศัพท์มันบันทึกบ่ได้นะครับ คันนี้ก็ดักแซบ โอ้ เหลือแต่ขอ เดี๋ยวไปดูหลังอื่นนะครับ มาดูหลังต่อไป อู้ อู้ โอ้ อู้ เห็นก่อ เห็นก่อ ปลาอะไร ปลาอะไร ปลาช่อนนะครับ เอา เดี๋ยวเก็บก่อน ปัดโธ่ ยาวจัดลัด โอ้ สีขาวตึงยาวครับ โอ้ ของแต๊มุกแป้ครับผม แป้นะบ้า แป้นะบ้า ว้า ปัดโธ่ ยาวจัดลัด โธ่ ขาวโจ๊ะโละน่า เฮ้ย เห็นกำลุงเนตรทำแล้ว ดีนะบ่กลืนนะครับผม ครับ ตะกี้เปลี่ยนเหยื่อหลังนี้ครับ แล้วเหลือหลังทางเหนือนะครับ เสียงดังนะครับ ได้ยินเสียงน้ำดีนะครับผม ไปดูครับผม โอ้ ปลาหยังครับเนี่ย มันขนาดส่องไฟมันยังจวบอยู่ครับผม โอ้ แล้วครับ ได้ยินเสียงครับผม ปะโต้ สายเข่งติ้วครับผม น้ำขุ่นด้วยครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นปลาหยังครับผม อู้ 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 อุ้ย ปลาโต้ ตัวใหญ่ครับ เฮ้ย โอ้ ขึ้นไปบอลเนี่ย โอ้ หลุดนะ หายเลย โอ้ ไป อู้ มาหลังนี้ครับ หนวก หนวก อู้ ปลาหยังครับเนี่ย โอ้ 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 ปลดปลาครับ ปลดปลาครับ ปัดโธ่ ใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ ดูปากมันครับ ดูปากมัน ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ โอ้โห โอ้ ยาวจัดหลัก ขาวโจ๊ะโ โอ้ย ลุงเนตรเฮ้ย <laughs> โอ้ ลุงเนตรว่า ขาวโจ๊ะโละ ยาวจัดหลักนะครับ <laughs> เราขอเก็บก่อนนะครับผม โอ้ ได้สองแต้มนะครับ สองแต้มนะครับ เอากระสังใหญ่มาเป็นท่าวะครับ มาจ้าไปครับ โอ้ย ยังไม่ได้ปลดเลยนะครับ เดี๋ยว <laughs> ใจเย็นครับ เดี๋ยวกว่า แต้มที่สองครับผม โอ้ย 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 อ๋อ สองแต้มเมื่อคืนนี้ <laughs> เดี๋ยวใจ๊อีก ใจ๊หรือว่ายามนะครับ บ้านนาฮ้องว่าใจ๊นะครับ <laughs> ภาษาพื้นเมืองนะครับ ใจ๊ ภาษาอีสานก็ว่ายามนะครับผม เดี๋ยวมายามอีกสักรอบสองรอบนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ ครับผม มาคันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับผม นี่เขียดอยู่เหมือนเดิมเลย โอ้ ตาย ดูคันต่อไปครับ คันนี้ก็นิ่มสิ่ง เขียดอยู่เหมือนเดิม ครับ ผลงานแต่คืนครับผม อันนี้ตายนะครับ สองตัวนี้ตาย ก็ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ นะครับ นี่อีกสามตัวครับผม ตัวประมาณเดียวกันเลยครับผม ตัวประมาณนี้นะครับผม แต่คืนบ่ได้ถ่ายนะครับเนาะ โทรศัพท์มันเต็มครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพยายามทำดีกว่านี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มารับชมนะครับผม